เช็คด่วนตารางโอนเงินเราชนะ รับเงินเยียวยาคนละ 7,000 บาท เงินเข้าวันไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่ทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาตรการเยียวยาโครงการเราชนะ โดยเปิดให้ประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ในวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเราชนะก็เพื่อเยียวยาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่จำนวน 31.1 ล้านคนนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะก็จะมีดังนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ยกเว้นเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ก่อนแล้ว ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าจ้างตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ส่วนวิธีการลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.raochana.com ได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาก็จะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ในแต่ละวันนะคะ ส่วนใครที่เข้าเงื่อนไขนะคะ ก็รอรับ SMS แจ้งผล เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินเยียวยารายละ 3,500 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คลังก็จะทยอยโอนเงินให้ทุกสัปดาห์จนครบ 7,000 บาท ซึ่งก็ใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะสำหรับเงินเยียวยาเราชนะจำนวน 7,000 บาท กระทรวงการคลังได้วางแผนจัดสรรเงินผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไว้ดังนี้นะคะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกนะคะจำนวน 3,000 บาทนะคะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ได้รับอีกจำนวน 1,000 บาทนะคะ วันที่ 4 มีนาคมได้รับอีก 1,000 บาท วันที่ 11 มีนาคมก็ได้รับเงินอีก 1,000 บาทนะคะ และสุดท้ายนะคะ วันที่ 18 มีนาคมก็ได้รับเงินอีก 1,000 บาทนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะก็จะได้รับอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะ ไม่ต้องเติมเงินแล้วก็จะใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ